GPS ทางลัดหรือทางผีบอก เรื่องเล่าจากคุณเพชร เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่ผ่านมา คุณเพชรมีเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเด็กอยู่สองคน ชื่อคุณเอกับคุณเดี่ยว เมื่อประมาณสองปีที่แล้ว คุณพ่อของคุณเอได้เสียชีวิต และจัดงานศพที่บ้าน ซึ่งอยู่คนละอำเภอกับคุณเพชรและคุณเดี่ยว คุณเพชรและคุณเดี่ยวจึงเดินทางไปบ้านคุณเอโดยที่ไม่รู้จักเส้นทางมาก่อน แต่คุณเอก็ได้บอกทางไว้คร่าวๆ คุณเพชรจึงขับรถไปตามทางที่คุณเอบอก โดยมีคุณเดี่ยวนั่งมาด้วย จนไปถึงจุดหนึ่งที่คุณเพชรชักเริ่มไม่มั่นใจ จึงได้ให้คุณเดี่ยวเปิด GPS ในโทรศัพท์ดู และตาม GPS ไปเป็นถนนใหญ่หลายเลน สักพัก GPS พาเข้าไปในซอยเล็กๆ เป็นถนนลูกรังไม่มีไฟ สองข้างทางจะเป็นสวนอ้อยที่เก็บเกี่ยวแล้ว จึงเห็นเป็นลานโล่งกว้าง คุณเพชรขับรถเข้าไปได้ระยะหนึ่ง ประมาณสิบนาทีเจอทางสามแพร่งรูปตัววาย GPS บอกให้เลี้ยวไปทางซ้าย คุณเพชรจึงได้เลี้ยวซ้ายแล้วตรงเข้าไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอสามแพร่งอีกทีมีต้นจามจุรีใหญ่ๆอยู่ตรงทางแยก กิ่งก้านแผ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ GPS ก็ยังบอกให้เลี้ยวซ้ายเหมือนเดิม ขับไปได้สักระยะก็ไปเจอเข้ากับโรงงานอะไรสักอย่าง ดูเก่าๆโทรมๆใหญ่มาก อยู่ทางด้านซ้ายมือ เลยโรงงานไปหน่อยนึงจะเป็นดงอ้อยสูงท่วมหัวทั้งสองข้างทาง มีซอยอยู่ทางซ้ายมือ เป็นซอยเล็กๆที่รถผ่านเข้าออกได้แค่คันเดียว GPS บอกให้เข้าไปในซอยนั้น คุณเพชรและคุณเดี่ยวที่ไม่รู้ทาง จึงจำเป็นต้องตาม GPS ไปเรื่อยๆ ตอนนั้นเวลาประมาณหกโมงเย็น ท้องฟ้าชักเริ่มมืดลงทุกที คุณเพชรขับตรงเข้าไปเรื่อยๆ ส่วนถนนก็ชักจะแคบลงทีละนิด จนด้านข้างของตัวรถชนกับใบอ้อยส่งเสียงไปตลอดทาง คุณเพชรขับรถเข้าไปได้ไม่นาน มีลุงแก่ๆคนหนึ่งผิวคล้ำๆ เดินถือมีดยาวออกมาจากดงอ้อยข้างทาง คุณเพชรต้องหยุดรถจนตัวโก่ง ลุงคนนั้นเอามีดชี้หน้าแล้วบอกว่า เอ็งออกไปเดี๋ยวนี้เข้ามาในสวนของข้าทำไม คุณเพชรตกใจมาก จึงได้ถอยรถยาวออกมา แล้วด่าสบถคำหยาบแบบอารมณ์เสียอยู่ในรถ จนออกมาจากซอยแคบๆได้ จึงคิดว่าจะขับรถกลับไปทางเดิมก่อน ระหว่างทางก็บ่นให้เพื่อนฟังไปเรื่อยๆ เพราะยังฉุนไม่หาย จนกลับมาถึงสามแยกที่มีต้นจามจุรี ปรากฏว่าเห็นลุงแก่ๆคนที่ถือมีด นั่งอยู่บนต้นจามจุรีลักษณะตอนแรกที่เห็นเป็นคนผิวคล้ำๆแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นคนตัวซีดขาวเหมือนไม่มีเลือด ใบหน้าบิดเบี้ยวเพราะความโกรธ จ้องหน้าคุณเพชรเขม่น คุณเพชรใจหายวูบ สั่นไปทั้งตัวเพราะความกลัววิ่งกระจายไปทั่วร่างกาย นึกในใจว่าอย่ากระโดดลงมานะ พอขับรถใกล้เข้าไปเรื่อยๆลุงที่นั่งอยู่บนต้นไม้ทำท่าจะกระโดดลงมาใส่ คุณเพชรตกใจจนเหยียบคันเร่งมิด จนรถพุ่งออกไปข้างหน้า ใจเต้นตึบๆอยู่ตลอดเวลา พยายามมองกระจกหลังแต่ก็ไม่เห็นสิ่งใดตามหลังมา มีแต่ความมืดที่เกาะอยู่ทั่วบริเวณจนมาถึงทางสามแยกตัววาย แต่ด้วยความที่ยังตกใจต่อเหตุการณ์ที่เจอ จนไม่สามารถคุมรถได้ในขณะนั้นจึงพุ่งลงข้างทาง คุณเพชรและเพื่อนตกใจมาก รีบลงจากรถปรากฏว่ารถพุ่งไปชนเข้ากับศาลไม้ข้างทางจนพังเละทั้งศาล คุณเพชรใจสั่นตลอดเวลาพยายามคุมสติ ถอยรถออกมาจากข้างทาง แล้วขับรถกลับไปที่ถนนใหญ่ คุณเพชรชนขับรถกลับไปทางเดิมประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ยังออกไม่พ้นจากสวนอ้อยโล่งเตียน มืดทึบและเงียบสงัดไปทั่วบริเวณ บางครั้งไฟหน้ารถก็เบาบ้างสว่างบ้าง เหมือนกับมีเงาอะไรบางอย่าง วิ่งมาบังอยู่ตรงโคมไฟหน้ารถเป็นระยะระยะ ความเงียบและเหตุการณ์ที่ผิดปกติต่างๆ สร้างความกดดันและความกลัวของคุณเพชรให้ทวีคูณยิ่งขึ้น จนสุดท้ายคุณเพชรทนต่อไปไม่ไหว จึงได้หยุดรถแล้วเดินลงมาก้มกราบขอขมาอยู่ตรงกลางถนน จากนั้นก็เดินขึ้นรถแล้วขับต่อไปได้ประมาณห้านาทีก็เจอคุณเอ ขับรถสวนทางเข้ามาพอดี จึงได้พากันออกไปจากที่นี่ พอไปถึงที่งานศพ คุณเพชรและคุณเดี่ยวก็ได้ขอตัวกลับบ้านก่อน เพราะยังคงใจสั่นไม่หาย บอกคุณเอว่าเดี๋ยวจะมาอีกทีวันเผา คุณเพชรกลับมาถึงบ้านก็มีอาการไข้ขึ้นสูงได้แต่นอนอยู่กับที่ แล้วคืนนั้น คุณเพชรฝันว่ากำลังยืนอยู่ตรงที่เอารถไปชนศาลมียายแก่ๆคนหนึ่ง นอนอยู่ข้างศาล เลือดเต็มตัว แล้วชี้หน้าคุณเพชรในขณะที่นอนจมกองเลือดอยู่ พูดด้วยน้ำเสียงเหมือนกำลังสำลักเลือดว่า เอ็งชนข้าทำไม ไหนเอ็งบอกว่าจะเอาศาลมาทำให้ข้าใหม่ แล้วยายแก่ๆก็ค่อยๆพลิกตัวนอนคว่ำ ใช้สองมือคลาน ลากลำตัวที่มีแต่เลือดเข้ามาหาคุณเพชร เลือดไหลออกจากปากตลอดเวลาและเหมือนจะมีเสียงหลุดออกมาว่า เอ็งรีบมาเลยนะ คุณเพชรตกใจตื่นขึ้น พบว่าตัวเองยังนอนอยู่ในห้องคิดว่ามันคงเป็นแค่ฝัน คงไม่มีอะไรช่างมันก่อน จึงได้ลงไปหาอะไรทานข้างล่าง พอเดินลงมาถึงชั้นล่างผ่านประตูหน้าบ้าน ปรากฏว่ายายแก่ๆในฝันยืนชี้หน้าอยู่ตรงประตู ทำปากขมุบขมิบเหมือนกำลังสาปแช่ง คุณเพชรตกใจจนผงะล้มลงแล้วยายคนนั้นก็หายไป คุณเพชรจึงรีบไปเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้คุณพ่อฟัง คุณพ่อก็ได้พาคุณเพชรกลับไปยังสถานที่เกิดเหตุ และทำพิธีตั้งศาลให้ใหม่หลังจากกลับมาถึงบ้าน อาการของคุณเพชรก็ดีขึ้นจนเกือบจะหายเป็นปกติ แล้วได้โทรไปเล่าเหตุการณ์ที่เจอมาทั้งหมดให้คุณเอฟัง คุณเอบอกว่าผู้ชายคนที่ถือมีดยาวคนนั้นน่ะคือพ่อของคุณเอ โดนงูกัดตายอยู่ในดงอ้อยแถวแถวนั้น ตอนที่ไปนอนเฝ้าอ้อยตอนกลางคืน เพราะชอบมีขโมยแอบมาตัดเอาอ้อยไปขาย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด